บอกเลยว่าท่อแม่งโคตรมัน
พร้อมเอานะสามสองหนึ่ง
ครับสวัสดีครับผม
เปิดมายังเปิดมายัง
เปิดแล้วพี่เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วอ่ะ
เอาละโอเคเอาใหม่เอาใหม่
วันนี้นะครับผมเอาใหม่หมดเลย
เออเอาใหม่เอาใหม่
เอออ่ะ
พร้อม
หนึ่ง
สามสองหนึ่ง
ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเซลล์ไตกินแล้วพี่
กินข้าวไหมยังกินข้าวไหมยัง โอเคกินแล้วใช่ไหม
พี่พี่กินยัง
กินแล้วกินแล้วกินแล้วโอเคเอาใหม่เอาใหม่พร้อม
โอเคนะเออโอเคอ่ะไปต่อ
เมื่อวานเป็นไงบ้างนะเมื่อวานเมื่อวาน
สวัสดีครับพี่ ได้อยู่เมื่อวานมีเซนเคสเอ้ยเดี๋ยวมานั่งคุยกันก่อนก็ได้พี่แป๊บนึงไปเร็วไปเร็วอะไรของพี่เนี่ย
โอเค โอเค โอเค
ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเซลล์ไตรนะฮะจากรจนะออโต้คาร์และ บี เอ็ม Motor Group นั่นเองนะครับผมวันนี้พามาดูรถเข้าใหม่นะครับผมอีกหนึ่งคันนั่นคือ Honda Jazz จี อี นะครับผมรถปี สองพันสิบสาม นะครับผมคันนี้พิเศษยังไงนะฮะดูจากโฉมหน้านะฮะบอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้านะครับผมย้ำนะพี่นะรถเพิ่งเข้านี่คือรถที่เราจัดมานะครับผมก่อนที่จะทำการบิวด้วยซ้ำไปนะฮะนี่ยังไม่ได้บิวนะครับพี่คุณลูกค้าจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่ารถเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมสีล้อยางไฟหน้านะครับผมหรือแม้แต่โลโก้หน้านะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่คือสภาพรถที่เรานำเข้ามาบิวเก็บเล็กๆน้อยๆให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะครับผมคันนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นรถที่หลายๆคนถามหากันเยอะมากนะครับผมใครเห็นคลิปนี้แล้วนะเชื่อเลยว่าต้องตามหาเจ้าคันนี้อย่างแน่นอนนะครับผมคันนี้เจ้าของเดิมผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นคนที่รักรถมากนะครับผมสังเกตง่ายๆเลยนะฮะสีคันนี้ปีสิบสามนะครับผมรถสิบปีรถเก้าปีเนี่ยสภาพสีเนียนกริบอย่างนี้เลยนะฮะเออเนี่ยแล้วบอกเลยว่าภายในเด็ดดวงอ่ะบอกเลยนะครับผมไฟหน้าไม่มีเหลืองเห็นปะเนี่ยสภาพคนรักรถนะพี่เห็นไหมไฟมันจะไม่เหลืองมันจะแบบไฟใสกริบเลยนะครับผมทั้งๆที่เป็นหลอดด้วยซ้ำไปนะฮะด้านในเปลี่ยนหลอดมาให้ด้วยนะสังเกตดีๆนะครับผมนี่คือรถที่เจ้าของรักมากนะผมกล้าพูดเลยในส่วนของสีก็ดีแม็กก็ดียางก็ดีนะครับผมถ้าให้ผมพูดในมุมของผมนะผมว่าเจ้าของน่าจะเป็นคน clean clean หน่อยนะฮะน่าจะเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำไปนะแต่งเล็กแต่งน้อยแต่งแนว clean clean นะครับแล้วจัดทรงมันเนี่ยพี่ดูดิตะเกินหน้าเป็นไงจัดทรงมาเรียบร้อยนะครับผมไฟเฟยมีครบหมดนะคู่หน้านี่คือสตาร์ทติดสว่างทั้งถนนเออต้องพูดอย่างนี้ก็เลยนะครับผมเนี่ยสังเกตดูว่าคนรักรถเนี่ยเขาจะดูแลรถกันขนาดนี้เลยนะฮะชุดโครเมียมเนี่ยไม่มีรอยนะฮะไม่มีแบบเป็นเม็ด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 เนี่ยไม่มีนะฮะใสกริบเลยนะครับผมคือถ้าเกิดมามองเนี่ยสะท้อนเนี่ยเป็นกระจกได้เลยนะฮะนี่คือรถที่เจ้าของรักมากหนึ่งคันใครได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะฮะสำหรับเจ้า Honda Jazz จี อี คันนี้นั่นเองนะครับผม หนึ่งจุดห้า ตัว V ถามว่าตัว V ก็ยังไม่ท็อปสุดแต่คันนี้เจ้าของทำให้มันท็อปสุดได้เออเอาสินะครับเจ้าของเดิมเนี่ยทำให้มันท็อปสุดได้ทำได้ยังไงอ่ะพามาดูด้านในกันนะครับนี่ บอกเลยนะดูด้านในลูกค้าสังเกตไหมครับว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นคนรักรถขนาดไหนนี่พี่เห็นไหมเบาะสภาพเนื้อผ้าเห็นปะสองฝั่งเนี่ยไม่มีรอยแทบจะไม่มีรอยการใช้งานเลยนะเนี่ยเนียนกริบเรียบเรียบไม่มีคราบไม่มีอะไรเลยคือสะอาดมากผมว่าผู้หญิงใช้คันนี้ผมกล้าพูดเลยนะครับผมว่าผู้หญิงใช้แน่นอนเลยเบาะคู่หน้านี่คือสะอาดอะจอก็มานะฮะผมคิดว่าใครเอาแท็บเล็ตมาแปะบ้านไว้นะฮะใหญ่สะใจผมบอกเลยว่าสายครอบครัวเนี่ยใครมีลูกมีหลานที่เปิดหนังให้ลูกดูเนี่ยลูกนั่งนิ่งเลยเนี่ยจอขนาดเนี้ยและภายในคือสะอาดมากนี่เรายังไม่ได้บิ้วนะผมย้ำนะ ย้ำอีกทีหนึ่งยังไม่ได้บิ้วนะครับนี่คือรถที่เรารับเข้ามาสะอาดสะอ้านส่งมาแบบนี้ขับได้ปกติเราเพียงแค่มาเก็บให้คุณลูกค้ารู้สึกว่าเหมือนฉันได้รถมือหนึ่งนะครับในตัวของด้านหลังนะฮะด้านหลังยังเป็นเบาะเดิมนะครับผมเบาะผ้าอ่ะเนี่ยพี่เบาะอายุสิบปีเก้าปี พี่ดูสภาพกิ๊บไหมอ่ะสะอาดไหมอ่ะนี่ผมย้ำนะยังไม่ได้บิวถ้าบิวที่เหมือนออกป้ายแดงอ่ะเหมือนได้ จี อี ป้ายแดงมาใช้เลยและตาโลโก้แจ๊สเนี่ยตามขอบประตูเนี่ยอันเนี้ยเวลาสตาร์ทปุ๊บมีไฟติดหมดเลยนะผมย้ำนะพี่นะมีไฟนะครับบอกเลยว่าคุ้มอ่ะใครคันนี้ไปคุ้มยางดอกเต็มๆนะฮะดอกเต็มไม่มีโล้นไม่มีสึกไม่มีแบบมาแบบโหพี่ไปรับเข้ามาลวดโผล่มาเลยนะครับผมไม่มีแน่นอนนะครับผมเออไงจานเบรกหน้าหลังเอาเขาเลยปกติแจ๊สผมรถผม จี เค ยังเป็นจานจะเป็นดัมอยู่เลยนี่จานหน้าหลังจะเอาอะไรมาเบรกไม่อยู่ผมถามคำเดียวนะครับดูด้านหลังกันบ้างนะครับผมนี่ไงคำท้ายก็มาเนี่ยมันเป็นการแต่งรถสไตล์ของผู้หญิงนะสำหรับผมเนี่ยถ้าผู้ชายแต่งเนี่ยมันไม่ใช่แบบเนี้ยหนึ่งดิฟฟี่ต้องมาวัดบูธใหญ่ต้องมีหัวเกียร์ยังไงก็มีเนี่ยผมว่ารถคันนี้ ผู้หญิงใช้ นะครับผมรถคุณผู้หญิงแน่นอนเลยเนี่ยเขาแล้วเขาดูแลดีมากเลยของตรงของแต่งรอยอาร์คชุดอาร์คเนี่ยคือมันดีอ่ะดูขอบดูขอบดูดิแล้วไม่มีห่วงว่ามีชนชนตูดโดนมาหรือเปล่าขออภัยด้วยเพราะว่าอันนี้คือเรายังไม่ได้บิ้วนะแต่ปกติบิ้วคือล้างออกให้หมดนี่คือเพิ่งเข้ามาเลยนะพี่นะเนี่ยแกะให้ดูกันก่อนบิ้วเลยว่าผมไม่มีย้อมแมวนะออกรถกระทางเราไปนะฮะเม็ดอาร์คครบทุกเม็ดนะครับผมรับประกันทุกคันนะครับผมออกไปไม่มีทอดทิ้งลูกค้าแน่นอนนะฮะอ่ะเรื่องของท่อกันบ้างท่อก็ได้นะฮะแต่ท่อชุดนี้ต้องกราบขอประทานโทษด้วยจริงๆเพราะว่าหนึ่งมันไม่มีบอกเลยว่าของแบรนด์ไหนแต่เบื้องต้นเนี่ยฟังเสียงแล้วผู้หญิงใช้รถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ผมกล้าพูดเลยมันเป็นเสียงผู้หญิงเออมันเป็นเสียงผู้หญิงนะและพี่สังเกตนะถ้ารถเนี่ยมันมีการชนท้าย ถ้ามีนะถ้ามีการชนท้ายมาพี่สังเกตดีๆพวกชุดพวกนี้ครับมันจะปิดเป็นสนิทมันเป็นคลื่นเนี่ยมันจะเป็นคลื่นอย่างเงี้ยเนี่ยลองดูได้นะฮะนี่คือปิดสนิทกิ๊บกิ๊บกิ๊บเนี่ยใครอยากดูคันจริงแวะเข้ามาได้นะครับผมสองฝั่งหน้าหลังเหมือนกันหมดนะฮะรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่มีนะครับผมอ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างเห็นไหมเออลืมขายของเลยขายแจ๊สต้องพับเบาะลืมไปเอ้ยพี่ ผมบอกเลยนะไม่รู้ว่าตอนที่ลงคลิปนี้ไปเขายังมีขึ้นสันเขื่อนอยู่หรือเปล่าแต่ว่าอันนี้คือมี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 บาร์ให้จับเดี๋ยวลองพับเบาะดูนะครับเออฮึบอ่ะ พับได้เนียน รับประกันนะครับ เอออ่ะพอปูผ้าไปเสร็จปุ๊บพี่จะไปปิกนิกที่ไหนกันก็จัดเลยจ้ะเพราะหนึ่งนี่ไงมีให้จับด้วยบอกเลย ถ้ายากแค่ไหนก็เอาโยนะฮะไม่มีร้องแน่นอนนะฮะบอกเลยว่าแล้วเครื่องเสียงไม่อย่างดีตึบแน่นอนนะเออแต่ทำไมเกรงใจเราเข้าใหม่เอาผ้าปูมาปูให้ดูแล้วเนี่ยนะครับก็แต่ฟิล์มแม่งได้จริงว่ะพี่แต่ฝากขึ้นไปขึ้นสันขึ้นไป แม่งมีให้จับด้วยอ่ะแล้วแม่งอย่างแน่นนะแข็งแรงจัดนะฮะหันหันหลังเข้าเขื่อนเออเปิดไปนี่ชมวิวไปด้วยล้ำไปอีกนะครับอ่ะโอ้อยากได้ว่ะเดี๋ยวเอา จี เค ไปติดบ้างดีกว่า <laughs> นะครับเออห้องเครื่องไม่ธรรมดาเหมือนกันนะนี่ ไล่เบาหมดแล้ว นะครับไล่เบามาที่เรียบร้อย นะฮะนี่ทำเครื่องมาแล้วเป็นไงเป็นไงเออบอกเลยว่ารถผู้หญิงใช้คันนี้นะครับอาจจะมีการถลอกไปบ้างนะฮะในส่วนของพวกเนี่ยชุดกองอะไรเงี้ยไม่เป็นไรอันนี้เราเก็บงานให้ได้ถ้าคุณลูกค้าต้องการนะครับผมแค่แจ้งแค่บอกก็เก็บได้แล้วนะครับผมไม่ใช่มาบอกว่าโหพี่รถโดนมาเปล่าทำไมน็อตถลอกเนี่ยสี่ตัวเนี่ยเนี่ยสี่ตัวแม่งถลอกหมดเลยน็อตฝากระโปรงเนี่ยพี่ทำไมผมแกะน็อตแล้วผมจะเปลี่ยนฝากระโปรงให้พี่ยังไงอะผมจะไล่เบายังไงล่ะครับนะฮะคันนี้ทำมาให้เรียบร้อยแล้วในส่วนของค้ำเครื่องนะครับผมก็ใส่ทีเดียวนะเท่าที่ผมดูเนี่ย ขันเข้าทีเดียวเครื่องเดิมแห้งๆแบบนี้เลยนะครับผมโลโก้แดงของเดิมอาจจะซีดไปหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ข้างหน้ามีรอยการใช้งานทั่วไปนะครับผมย้ำนะพี่นะการใช้งานทั่วไปนะครับผมรถเก้าปีสิบปีเนี่ยทุกคันบนโลกมันจะไม่มีรอยนะครับนี่ก็คือร่องรอยการใช้งานทั่วไปนะครับรถผู้หญิงใช้จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะขึ้นตะกุกตะกักบ้างบางทีมันสูงไปก็กะไม่ถูกก็มีโดนกระแทกนิดๆหน่อยๆบ้างนะครับผมอันเนี้ยเก็บสีให้ไม่คิดเงินเพิ่มไม่คิดเงินเพิ่มนะครับผมจุดไหนที่พี่เห็นว่ามันไม่โอเคไม่ดีนะครับผมใครเห็นคลิปนี้แล้วรีบเข้ามาดูแจ้งได้เลยบิวให้ตามออเดอร์นะครับเซลล์ผมอยากได้แบบนี้ผมอยากได้อันนี้เก็บให้ผมหน่อยผมไม่ชอบแบบนี้ผมอยากได้โครเมียมหมดเลยเออรีบเข้ามาก่อนนะฮะขอความกรุณาเห็นคลิปนี้แล้วรีบเข้ามาแจ้งกันเลยนะครับพี่เพราะว่าหนึ่งจะได้ทำทีเดียวนะฮะเพราะว่าทางผมก็ไม่รู้หรอกว่าพี่ชอบแบบไหนบ้างไปเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องกันบอกเลยว่ารถผู้หญิงใครเถียงตีตายเลยนะครับไป นะฮะ บอกเลยว่าท่อแม่งโคตรมันนะครับพี่ Paddle Shift ก็มีนะครับผม Paddle Shift พี่มาแล้วนะฮะพวงมาลัย multi มาแล้วนี่จอ Android สีแม่งโคตรสด นะพี่บอกเลยว่าใหม่มากเนี่ยแอร์เย็นเจี๊ยบนะเห็นป่ะสีสดมากนะฮะผมกระจกซูมมีนะครับผมชอบอะชอบจออะเนี่ยเจ้าของเดิมอะผมว่ายังไงก็ผู้หญิงอะผมฟันธงเลยเนี่ยผู้หญิงแน่ นะครับเนี่ยทัชปกติเห็นปะ ลื่น Netflix มี เฮ้ยเอาว่ะ Netflix แม่งมา YouTube มันก็มีนะครับบอกเลยว่าออกที่เราคุ้มแน่นอนแล้วมันเป็น Android แล้วมันไม่มีอืดอะพี่ดูดิเนี่ยอืดที่ไหนอะเนี่ย ปัดมือเดียวไปเลยเนี่ยอืดไหมจอยังเนี่ยกิฟอย่างเงี้ยพี่ดูดิลอยเลยไม่มีเลยอะ Netflix ก็แถมให้นะครับผมจบไหมขึ้นสันเคลื่อนมี Netflix จบอ่ะโลโก้แจ๊สเป็นไงนี่ เห็นป่ะ มีสีให้ความสบายใจกับคุณลูกค้านะครับผมให้ความไว้วางใจกับคุณลูกค้านะครับผมให้ใจกับคุณลูกค้านะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะกับ Honda Jazz จี อี ปี สองพันสิบสาม ตัว V คันนี้นะครับพี่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่กำลังหารถมือสองอยู่ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมย้ำตรงนี้ย้ำชัดๆออกรถหนึ่งร้อยบาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่ฟังแล้วไม่เข้าใจก็กลับไปฟังใหม่นะครับออกรถหนึ่งร้อยบาทนะครับผมฝากเบอร์ติดต่อกันไว้ด้วยนะครับเซลล์ไตรนะศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับผมเซลล์ไตรยินดีให้บริการทั่วประเทศนะครับผมดึกดื่นแค่ไหนโทรมารับสายหมดนะครับผม add ไลน์ได้นะครับผมเบอร์นี้นะ ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดอยากให้เราไปบริการถึงบ้านแค่โทรหาเซลล์ไตรนะครับผมผมดูแลให้ทุกเคสนะครับผมส่วนลดจัดเต็มนะครับผมโปรโมชั่นอยากได้อะไรพี่กิ้งมากิ้งเดียวรู้เรื่องนะครับผมอยากได้ทองอยากได้แม็กใหม่ยางใหม่อยากได้ขับฟรีอยากได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผมมีให้พี่มากกว่าทุกที่ในประเทศไทยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสนใจออกรถนึกถึงรถนะออโต้คาร์และ บี เอ็ม Motor Group นะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ